ครูฝน ภีมลาวี ครูสอนขายออนไลน์ชื่อดังคว้ารางวัล CEO Thailand Award สองพันยี่สิบสอง เน้นเทคนิคสอนเสมือนจับมือทำพลิกชีวิตได้ในราคาเพียง เก้าสิบแปด บาท ยังคงอยู่กันในงานรับรางวัล CEO Thailand Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะ รางวัลอันทรงคุณค่าของเหล่าบรรดานักธุรกิจ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกันค่ะ ล่าสุดครูฝน ภีมลาวีพลเยี่ยม ครูสอนขายออนไลน์ชื่อดังค่ะ ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล CEO Thailand Award สองพันยี่สิบสอง โดยครูฝนค่ะให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลที่ได้รับค่ะ โดยตนเองค่ะสอนคนให้ขายออนไลน์เป็นมาแล้วหลายรุ่น เทคนิคการสอนของครูฝนค่ะ สอนแบบเสมือนจับมือทำผ่านมือถือจากที่บ้าน นอกจากนี้หลังเรียนจบค่ะ ยังมีคลิปทบทวนซ้ำค่ะ และมีครูพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอด ซึ่งคอร์สสอนออนไลน์ของครูฝนค่ะ ราคาเพียง เก้าสิบแปด บาท ที่จะพลิกชีวิตได้จริงในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ชื่อครูฝนพิมลาวีพลเยี่ยมนะคะ วันนี้ก็มารับรางวัลนะคะ ผู้บริหารยอดเยี่ยมนะคะ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โอ้โห วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยนะคะสำหรับการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ รางวัลนี้นะคะเป็นเครื่องการันตีให้เรารู้ว่าวันนี้เราสามารถส่งต่อผู้คนได้จริง ๆนะคะ ถึงขนาดที่ว่ามีหลาย ๆ คนพลิกชีวิตนะคะ จากการที่เข้ามาร่ำเรียนนะคะ กับทางครูฝนค่ะค่ะ จริงๆแล้วฝนเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เรียกได้ว่าผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะนะคะ แล้วก็เข้าใจโลกออนไลน์เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ระดับ เก้าร้อย กว่าล้านเลยนะคะ ในการทำออนไลน์ วันนี้นะคะก็ส่งต่อผู้คนค่ะ ให้เข้ามาเรียนรู้คอร์สออนไลน์ดีๆนะคะ ในราคาแค่ เก้าสิบแปด บาท สอนทั้งการแต่งภาพนะคะ สอนการทำคลิปวิดีโอค่ะ สอนวิธีการขายของใน ไอ จี นะคะ แล้วก็สร้างตัวตนใน TikTok และที่สำคัญนะคะ สอนเปิดหน้าร้านขายดีใน Facebook แล้วก็ยิง ad โฆษณา ทั้งหมดนี้ปกติ เก้าพันแปดร้อย บาท เราเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาท เพื่ออยากช่วยคนจริงๆค่ะในช่วงโควิดนี้ค่ะ โห ยุคนี้อะไรก็ออนไลน์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราเป็นยุคของปลาไวกินทุกปลา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กระโดดเข้ามาทำออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะล้าหลังมากๆนะคะ ธุรกิจใดที่ไม่ได้เข้ามาทำออนไลน์นะคะ ฝนบอกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นจะตามไม่ทันนะคะ ฝนสอนเสมือนจับมือทำค่ะ ผ่านมือถือจากที่บ้านนะคะ เรียนจบนะคะ มีคลิปทบทวนซ้ำให้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีคอร์สครูพี่เลี้ยงนะคะ ให้ดูแลตลอดนะคะ จนกระทั่งเรียนจบเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ให้คำแนะนำปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ฝนบอกเลยค่ะ จากสิ่งที่รางวัลนี้การันตีมาแล้วนะคะ ราคา เก้าสิบแปด บาท ยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ เพราะว่าฝนสามารถสร้างผู้คนนะคะ ให้มียอดขายหลักร้อยล้านได้จริง แล้วก็มีคนที่ประสบผลสำเร็จนะคะ หลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทนายความ ผู้อำนวยการนะคะด็อกเตอร์ก็มี หรือแม้กระทั่งชาวนาชาวไร่ชาวสวน ก็สามารถมาเรียนรู้แล้วนำเคล็ดลับนี้ไปจับกำไรหลักแสนหลักล้านกันหลายคนแล้วค่ะ ถ้าสนใจเรียนรู้ออนไลน์ในคอร์ส เก้าสิบแปด บาท สามารถโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก ห้ ห้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ add ไลน์ at fon หนึ่งหกแปด fon หนึ่งหกแปด หรือติดตามที่เพจของครูฝนสร้างคนออนไลน์เงินล้านได้เลยนะคะ